คำต้องห้าม JP คนแรกครับผมโค้ชบอย โค้ชมาร์ค โค้ชกัน โค้ชฟองครับผม เดี๋ยวขอเปิดคำปริศนามาเลยครับผม
พี่ปุ้ยปกติพี่ปุ้ยทำงานเนี่ยพี่ปุ้ยดูแลอะไรบ้างครับ
ไม่รู้ไม่รู้
ปกติหน้าที่พี่แบบทำอะไรบ้างปกติในสายงานเราอย่างเงี้ย
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยเหรอ
ฟ้องเมื่อวันศุกร์อะเทรดเป็นไงบ้าง
ดีดีพี่กันปกติเวลาพี่มีแผนเนี่ยเป็นยังไงบ้างลองอธิบายผมฟังหน่อยสิสามข้อสามข้อ
ครับครับ
เฮ้ยโอ้ เราเล่นเราต้องสู้สิอย่ากลัวไปเฮ้ย
เจกถ้าพออยากเจอเจกอะพออยากเจอเจกแล้วพอแบบ
3 ข้อ
พอจะเจอเจกได้ที่ไหน
แล้วต่อหน้าไง
ไม่อยากเอาแล้วถ้าพออยากเทรดตามเจกอะพอต้องตามเจกทางไหน
โทรมาไงโทรมาไง ไม่ยากอะไรวะ
ก็ไม่มีเบอร์อะ
ให้พี่นัทโทรเลยพี่นัท
โค้ชกันเราเข้าออเดอร์ไปอะเราควรต้องให้เขาตั้งแบบ TP ไหม TP ไหม
First blood.
ไม่เอาไม่อยาก
เคยเทศเสียเยอะเท่าไหร่
หลายบาทหลายบาท
หลายบาทนะ
เอาพี่กันตอบผมก่อนเร็ว3ข้อเนี่ยเรามาเล่นแบบตอบถามไปตอบไปดีกว่า
ถ้าสมมติลูกค้าเขาแบบเข้าไปแล้วแล้วเขาไม่ตั้ง stop loss stop loss เฮ้ย อันนี้มัน SL
คือกันคำเดียวกัน ปกติพี่เนี่ย ในซาวน่าเนี่ยใช่ไหมพี่ไปเนี่ย พี่ต้องทำอะไรบ้างแบบดูแลอะไรบ้าง
กูว่ากูไม่ได้ดูแล
ไม่ดูแลอะไรอะเราดูแลอะไรบ้าง
เออ
ใน
ไม่ดูแลอะไรเลยกูเนี่ย
ไม่เอาใครเลย
ไม่ยังกูจะดูแลอะไรได้ ฟ้องเคยเทศแบบว่าน้อยๆไหมเติมตังค์ไปน้อยๆไหม
เคย
แล้วเกิดเราออกหลอดเยอะ
อ๋อ OV ใช่ไหมเนี่ยอันนี้ ใช่ปะ OV ป่ะ
หมดเวลาครับผม รู้ไหมในหัวตัวเองคำว่าอะไรครับ
น่าจะดูแลกำไรป่ะใช่ไหม
ดึงมาเลย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ลองดึงมาดู ดูแลไงดูแลไง
คำว่าอะไรฟ้องอ่ะ
Overlord overtrade
ดึงมาดูดึงมาดู
โอเคโอเค อันนี้ผมฉีกมากเลยนะผมเดาคำบนหัวไม่ได้เลย
เกือบแล้วกูใกล้แล้วมันไม่รู้มันบอกว่า OV O R
เริ่มหลงทาง
โอเคเดี๋ยวคนชนะเข้าไปแข่งในรอบถัดไปนะครับผม
โอเคครับ